15ครับ
15เองเหรอ
ไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยผมหาแล้ว
อุ้ยเราโคตรแบบโอ้โหเห็นจริงเห็นจริงตอนนี้
วันนี้พวกเราสี่คนจะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันในสวนสนุกที่มีพื้นที่มากกว่าหลายตารางเมตร เพราะไม่ได้วัด
วันนี้พวกเราสี่คนจะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันในสวนสนุกที่มีพื้นที่มากกว่าเขาคนเมื่อกี้ครับเกทับเกทับเราจะสามารถแอบได้เฉพาะในโซนขนมเท่านั้น ไม่สามารถออกจากโซนนี้ได้ โดยมีกติกาว่าฝ่ายคนจะมีเวลาในการแอบ 15 วินาที และอยู่ให้รอดจนกว่าจะครบ 3 นาที โดยมีผมเป็นคือแซลมอนนะเป็นคนจับเวลาครับ ผู้ล่าจะต้องหาใครให้ได้ให้เจอภายใน 3 นาที เจอใครก่อน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ล่าในรอบถัดไป ไปหาผู้ล่ากันคนรอบแรกกันก่อนเลยครับ
ม่วงขาวฟ้าส้มไป
แล้วมันย่อเป็นสละเนี่ยนะ อันนี้สุ่มคนแรก
คนแรก
ดิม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 
คนแรกได้
ดิมแซวว่ะ
เซลว่ะ
แซวว่ะ
ทำไมได้เซลวะ
เซลจะเป็นคนหา
หรือมันบอกดีม
ก็คือเดี๋ยวผมเป็นคนหาใช่ไหมแล้วผมไปหาทุกคนน่ะแล้วเจอใครคนนั้นน่ะ
เออ
ก็เป็นต่อ
ใช่
ก็คือตามนี้
สุ่มใหม่ปะสุ่มใหม่ปะ เวฟเวฟเวฟ
นี่จะได้อะไรนะ
เวฟ
ดีมดีม
เวฟเวฟเวฟเฮ้ยเฮ้ย
ดีม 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 ดีมดีมดีมโอ้
เอออุ้ยเอาตามนี้นะฮะเอาตามนี้
โอเคเอาตามนี้สรุปดีมเป็นคนหาคนแรกนะครับ
โอเคครับผม
ก็
กูไม่ได้
ปิดไปเลยฮะ
ไปนับข้างนอกไปนับข้างนอก
เออดีมไปนะข้างนอก
นู่นเลยตรงนู้นเลยนู้นเลยหันหน้าชิดกำแพงนู้นเลย
เฮ้ยพี่มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ
แล้วทำไมมันมีหมอกวะเนี่ย
มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา
นับถึงเท่าไหร่อะนับถึงเท่าไหร่
ดี
15พอ
โอ้โหเอาจริงปะเนี่ยตรงง่ามเลยเหรอ
พร้อมมาเลย
พร้อมหรือยังพร้อมไม่พร้อมไปแล้วนะ
มาเลย
เลยมาเลยมาเลย
ถ้าโดนเจอนะคือเจอกันหมดอะ
ระวังระวังนะระวัง
เอ้ย
โผล่กันอยู่เนาะ
อุ้ยหางโผล่หางโผล่
เว็บหูโผล่เว็บหูโผล่
ใช่หรอ
หูโผล่
ขยับให้ขยับให้
กระโดดได้ป่าว
ทำไมเราเห็นของเราไม่โผล่วะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยคุณเดระวัง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย moonwalk มาแล้ว moonwalk moonwalk มี moonwalk
เฮ้ยไม่เห็นดีมไม่เห็นดีมเลยไม่เห็น
โอ้โหเห็นจากไกล
เว็บหัวเว็บหัวหัวหัว
ใช่หรอมันโผล่แล้วหรอ
ๆอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นอยู่ด้วยได้ป่าวะไม่ได้หรอฝั่งนี้ก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเป็นอะไรกันข้างใน ชุลมุนอะไรกันวะ
มันติดง่ามอ่ะมันติดง่ามอ่ะ
ติดง่ามยังไงมัน
เว็บ
คุณเวฟ
อะไร
คุณเวฟ
อะไร
หัวโผล่หัวโผล่
โอ้โอ้
หัวโผล่
ไม่โผล่
หัวโผล่เมื่อกี้
โผล่เมื่อกี้
ใช่หรอ
ตรงไหนวะ
เฮ้ยปิดประตูปิดประตู
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันโกงเปล่าวะที่เราทำอยู่เนี่ย
เสียวจัง
ที่เราทำอยู่มันโกงเปล่าวะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ดีมไปไหนอ่ะ
ไม่โกงไม่โกง
โอ้พี่อยู่แถวนี้เหรอ
ไม่โกงใช่ไหม
เฮ้ยเราวิ่งไปแล้วเนี่ยอยู่ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยขี้โม่
เออ
ตรงนี้มันอบอุ่นดีนะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยหัวโผล่หัวโผล่
ใช่หรอ
แต่ดีมบุคคลที่หนึ่งไงเลยมีโอกาสรอด เออ
มันไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยจะหมดเวลายัง
โอ้ยยังโอ้อีก30 วิโอ้โหเกือบลืม
โอ้โห
ดีม 30 วิใบให้ไหมอยู่หลังบ้าน
ดู
อยู่หลังบ้าน
อยู่ในหมี
โอ้โห
โอ้โห
นี่บอกปะเนี่ย
อยู่ในหมีตั้งหลายตัวเอาละครับคุณมีเวลาอีก
เฮ้ย
ดิม
เฮ้ย
10 วิเท่านั้นนะครับ
ดิม
คุณ
พี่
เดี๋ยวนะ
ต้องจัดจานแล้วนะ
อยู่กับหมี
9
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
8
เว็บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
7
6 5 4 3
เดี๋ยว
ว่า
2 1 0หมดเวลา
เฮ้ยมันอยู่ในหมี
อ่ะโอ้ย
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้ยมาเจียนหัวพี่บ
นี่ครับฟังูเสียงนาฬิกา
โอ้ขี้โกง
เออขี้โกงจริงว่ะให้ดีมแก้ตัวแล้วกัน
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
ได้
แยกกันบ้างนะครับรอบนี้
โอเคดิม
ครบ3 นาทีไม่เจอก็เล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออ
โอเค
<chuckles>
แป
โอเค
เฮ้ยแปดแล้วแปดแล้ว
ด นี่
ดิมกินข้าวยังอ่ะ
แปดแล้ว แปดแล้วแปดแล้วยัง
กินแล้วพี่กินแล้วเก้
เฮ้ยดิมดิม
ดีมอาบน้ำยัง
าเอาแล้วพี่
ดิมดิมเออ
เอานะพร้อมไม่พร้อมไปแล้วนะ
ดีมนอนได้แล้วมั้งดึกดึกเริ่มจับเวลา
ของเราคือการพรางตัวไปกับวัตถุอ่ะ
นะครับ
บอกเลยว่า
3 นาทีนะครับ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเราเห็นดีมเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เห็นเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
เห็นแบบเต็มตัวอ่ะ
ดีมเรามั่นใจมากเราใบ้เลยมาเราอยู่ที่หมีมา
อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว
เป็นไงล่ะหลายหมีครับหมีมีเยอะเนี่ย
เดี๋ยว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 
ดีมคงไม่เจอหรอกหมีเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีใคร
เจอแซว
ใบเมล่าอยู่ตรงหมีเมล่า
ดิมดิม
พี่แซลมอนแล้วพี่
ดิม
แล้ว
แซลมอน
จากตรงนี้เราเห็นดีมแบบชัดมากๆอ่ะดีม
เย
สำรวจทาง
้
สองคนนั้นเขาวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย
เนียน
ฮะเนี่ย
เออนั่นดิ
เอ้ย
วิ่งไปไหนวิ่งไปไกลเลยเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย
วิ่งไปไหนหรอ
แล้วก็แบบเดินเที่ยวเอา
<laughs> อะไรหรอ
ทำไมดี
ป้องเลย
มเจอง่ายจัง
เว็บโดนเจอแล้วเหรอ
ป้องเลย
มันไม่เนียนตรงไหนวะ
เว็บก็เจอแล้วเว้ยเว็บโดนเจอง่ายจังอ่ะ
ป้องเลยว่าลงมา
เดี๋ยวแบบนี้เขาเรียกว่าแอบเหรอ
นี่มันป๊อปพันเนี่ยว่ะป๊อปพันก็ตาย
อันนี้เราอันนี้
เวลาเหลือเท่าไหร่
เหลืออุ้ย15ครับ
15 วิสุดท้ายครับ
13
เฮ้ย
12
ไหนวะ
11
คุณต้องรีบจัดจานแล้ว
10 9
จัดจานแล้วครับ
4 3 2 1
ติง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 
โอ
เย้้ดิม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 กลับมาตรงกลางน้ำมาดิม
อะ
นะ
อยู่ในกาน้ำเหรอ
อะไรวะ
นี่
ฮะ
ตรงเค้กที่
อยู่ข้างในเหรอ
ตรงเค้กเนี่ยตรงเค้กเนี่ย
เอา
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่
อยู่ไหนวะ แพนเค้กเหรอ
โอ
ใน้ พุ่มเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
อยู่ในพุ่มเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ในพุ่มเนี่ย
เฮ้ยถ้าผมเดินผ่านแล้วผมไม่เห็นเหรอ อ๋อมันขาวตัวพี่ขาว
โอ้โห
อย่างเนียน
นอนเนียนเลยเขาเรียกนอนเนียนอ่ะ
โอ้โ
<chuckles>
มารู้จุดแล้วคราวนี้มารอบนี้ผมหา1
ห
เราว่าตรงเราอ่ะไม่มีใครหาเจอหรอกว่ะถ้าแซวหาไม่เจอนะเป็นงูฉกตายอ่ะ
2 3 4 5 6
ฉกกูตายอ่ะตรงนี้แหละไม่มีใครหาเจออ่ะชัวร์
14 15จับเวลานะครับไปเริ่มหาแล้วมา
ๆเฮ้
อยู่ไหน
ย
เฮ้ยเดี๋ยว
กันสิอยู่ไหนกัน
โอ้โหเกือบไม่ทัน
เราก็เกือบ
อยู่ไหนกันเอ่ยเกือบ
เกือบไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ทันอะไรเกือบไม่ทันอะไร
แซวเข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
โอเคเห็นแล้ว
สำรวจก่อน
น่ากลัวชิบหายเลย
ดีมดีมดีม
อยู่แถวไหนวะ
โหมึนหัวจริงว่ะ
เซลต้องทำเหมือนทางอิน
ดีม
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเราเห็น
เสิร์ต
ดีม
แซวชัดมากอะ
ดีมดีมดีม
เฮ้ยผมก็เห็นแซลมอนว่ะ
เฮ้ยแซวสวัสดี
ฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
ดีม
ว่าไงครับอยู่ไหนครับ
นิ่งนิ่งไว้
สมมติไม่เห็นจริงๆ
เฮ้ยงูเหรอ ขำอะไรกันนะ หืม
คือแซลเดินผ่านได้เลยวะ
เวฟ เวฟอยู่ใกล้ผมมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่หรอ
อยู่ไหนกันครับ
ผมรู้สึกว่าผมอยู่ใกล้คุณมากเลยตอนเนี้ย
เหรอวะ
อะไรวะ ขำอะไรวะ
เฮ้ยเวลาจะหมดหรือยัง
อุ้ยโอ้โหเหลือ1 นาที
แซวเราใบของเราคือแซวเดินเหยียบหัวเราอะ
เออเหมือนกันพี่ก็แซวก็ยืนเหยียบหัวเหมือนกัน
สวัสดีครับไม่ทราบว่ามานอนอะไรตรงนี้เหรอฮะ
เฮ้ยใครวิ่งผ่านหน้าไปวะ
อุ้ยเหลือ7 วิเรียบร้อยโดนแน่
ไม่ทันแล้วครับ
กูเนี่ยโดนแน่
อุ้ยแซวเราเห็นแซวชัดมากตรงนี้
โอ้ย
ยืนอยู่เฉยยืนอยู่เฉย
เอ้า
โอ้พี่เอฟ
ขอแทบหัก
แซวเหยียบหัวคุณเวฟคุณเวฟ
เอา
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนนี่ตรง
แล้วเมื่อกี้อุตส่าห์มาดูตรงเนี้ย
โซฟานี่ แซวขึ้นมาข้างบนตรงโซฟานี่
ทำไม ฮะ
วะมาไหนวะ
แซวไม่เคยเล่นเหรอเด็กๆอ่ะ
ไหน
ที่เวลาแบบแอบเล่นซ่อนแอบแล้วพวกชอบไปแอบใต้โซฟา
อ๋อ
โอ้โห
ไหนวะตรงไหนวะ
อันนี้ยากจริงเนี่ย
ทะลุโซฟาอีกแล้ว
ไหนโอ้โหเล่นบั๊กเหรอ
แอบใต้โซฟาเลยไม่เห็นเหรอ
ได้
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
สอ
ยังไม่ซ่อนเราต้องซ่อนก่อนนี่หว่า
ง
ไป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 ซ่อนซ่อน
มัวแต่จะจับเวลาเนี่ย
สา
เราว่าเราจะแอบตรงที่ลมถ่ายเทแบบว่า
ม
สี
สบายๆว่ะ
่
มีหมอนนุ่มๆนอน
ซ่อนซ่อนซ่อนอืม
โอ้โหนับไว้โคตรนานเลย
เรียบร้อยอ้าว พี่ได้ที่แล้ว
เจ
เว็บแอบไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเมื่อ
นาที
็ด
กี้
ไหนอยู่ไหนกันอะ
อยู่
อืม
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแหละ
นับโคตรนาน
เก้า
ดิมเขาแอบกันหมดแล้วดิ
เคยรำคาญตัวเองไหม
พร้อม
พร้อมไม่พร้อมไปเลยเด้อ
พร้อม มาเลยมาเลยครับ
เย่
มา
เฮ้ยเห็นดีมแล้วอ๋อยังเฮ้ยเห็นจริงเห็นจริงตอนเนี้ย
บอกเลยว่าดีมไม่มีทางหาพี่เจอ
ทะลุอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ทะลุอยู่จะไปจริงจัง
อะไรวะ
เว้ยเหี้ยหวาดเสียวไม่ไหวเลยหวาดเสียวมากเลยเมื่อกี้เหี้ยมันรู้สึก
ทุกคนอยู่ไหนนะ
อะไรวะ
หวาดเสียวมากเลย
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆกันแน่เลย
ดีมมันเดินไปไหนวะนะดีมไปทำอะไรแถวชิงช้า
ออกมา
เอาเจอพี่บีแล้วเหรอ
ว่าแล้วเดินชนอะไรว่าแล้วนี่เจอแล้ว
ของเราง่ายจนดีไม่สังเกตอะ
จริงเหรอเอา
จริงเหรอ
เออ
ง่ายจนดีไม่สังเกต
อีกแล้ว
ง่ายจนแบบดีมไม่เดินเข้ามาดูอ่ะ
จริงเหรอ
เออดีมน่าจะคิดแบบเอ๊ะมันไม่มีที่แอบไม่เดินเข้าไปดีกว่าอ่ะเราใบ้เลยสระน้ำ
ชาน้ำเหรอ
อ่า สระน้ำเราก็เป็นสระน้ำขนาดย่อมใบ้อีกแล้ว
เอ อ
เหมือนจะเฉลย ใบ้ไปตอนนี้ก็พี่ก็เป็นคนหายดีไม่ใบ้ไป
ไปแล้วครับไม่อยู่นะครับไปแล้วครับโอ้โห
เหรอวะ
เฮ้ย
วิ่งไปแล้วครับ
เคลื่อนไหวได้เหรอเคลื่อนไหวได้เหรอ
เออ
เคลื่อนไหวไม่ได้นะ
เขาเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
บีบีบี
ฮะพูดจริงวะ
เนียนเหรอวะ ตรงนี้มันเนียนเหรอ
บอกแล้วอ่ะ
เออเราอยู่ในหญ้าดีมเราอยู่ในหญ้า
เฮ้ยมันหาไม่เห็นเฮ้ย
มันเนียนชิบหายเลยโคตรเนียนเลย แบบแอบมันไม่ได้แอบอ่ะ
ไหนวะ
บอกแล้วมันไม่สังเกตหรอก
ไอ้ดีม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 อย่าคิดเยอะดีม
มันไม่มีหรอก
ดีมอย่าคิดเยอะ
พี่บีอย่ามองพี่
เราอยู่ตรงแถวน้ำบี
ไม่ได้มองไม่ได้มอง
อะไรวะคุณไม่ไปไหนวะล่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยว
ดีมโคตรเก่งเลยว่ะ
โคตรแย่เลย
แอบมันไม่ได้แอบ
เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าโดนมองไม่เห็นอ่ะ คือถ้าไม่ไม่
หมดเวลาครับผม
เฮ้ยเซาไปไหนวะ
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ยังไม่เจออีกเหรอ
โอ้โห
ยังไม่เจออีกเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้น้ำเย็นจัง
เออเราก็คิดจะมาแอบในนี้อยู่นะ
เออมันเป็นจุดที่ง่ายไง
เออต่อไปตาบีเป็นคนหา
ตาบีเป็นคนหนี
ได้เลย เดี๋ยวจะไปนับข้างนอกใครปั่นจักรยานผ่านวะเนี่ย3
อ่า
คันเนี่ย โอเค3
<laughs> ขำรอเลย
โอ้พี่
12
ผมเห็นพี่แล้ว
อะไรวะอยากรู้อ่ะ
ผมรู้แล้ว
3
โคตรแย่เลยมัน ไม่ได้ เวฟไม่ได้
4
อ่าได้แล้วโว้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ทำไมมันจำไม่ได้วะ
โอ้ยเหี้ยแต่ละคน
5
เอาเริ่มนะพี่บี
มันได้
พี่บีเริ่มนะ
6
เริ่มยัง
17
ไปเอาเลยเลยเลย
อ๋อ
18
เอาเลยนะนับไปนะ
เออจับเวลาเลย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เริ่ม
เวฟเนียนเวฟโคตรเนียน
บอกแล้วโคตรเนียนตรง
โคตรเนียน เฮ้ยเดี๋ยวก็ละ
ต้องนอนแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็ละ
<laughs> ลงมา ลงมาลงมาเดี๋ยว
เห็นได้ไงวะ
มันเนียนเหรอ กวาดหน้ามาเจอเลยเนี่ยมันเนียนเหรอ
นึกว่าอันตรายคือปลอดภัยที่ไหนได้ปลอดโยก
เออ
ดีมลองใบ้ของดีมหน่อยดิ
ของผมหมอแบบ
บนกระทะร้านอาหารนี่
เอ อกลมๆแบบมีรู
มันก็มีอยู่อย่างเดียวเปล่าวะ
เวฟเวฟเวฟ
ฮะ
ของผมเดี๋ยวค่อยใบ้นะ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เทียมกระเตา
อ๋อเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างอากาศดีไหมนี่ เอออยู่ไหนวะ
ผมเป็นแซลมอนไงปลาตา
โอ้ย
ดิมดีมเอาดีๆดีมเอาดีๆดีมไปตรงอื่นดีมไป
อ๋อ อ๋อ
ไปตรงอื่น
อืม
เดี๋ยวเราอยู่ชิงช้าสวรรค์ก็อย่าไปบอกเขาดิ
อยู่ไหนวะ
แล้วหมีตัวใหญ่ไหม
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอแซวหา
ไม่รู้ว่า
แซวมันเนียนจังวะ
เข้าไปเข้าไป
จริงเปล่าวะจริงเปล่าวะเนี่ยจริงเปล่าวะ
หาไม่เจออะแซวอยู่ไหนวะ
เออ ไม่รู้ว่าจริงไหม ร้านค้าร้านค้า
เอ้ย
เฮ้ยเซลรอดว่ะ
เฮ้ยแซวอยู่ไหน ลงมาได้แล้วลงมาเถอะ
เรียบร้อย
เห็นตั้งแต่เดินผ่านครั้งแรกแล้วเอาจริง
รอ
เอา
อะ
อ้าว
จริงเหรออุ้ยเวลาหมดเวลาหมดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวว่า
เฮ้ยพอดีพอดี
เฮ้ยเวลาหมดเวลา
ร้อย
เป็นไงแบบโอ้คำนวณไว้แล้ว3
หมด
นาที3คนคนละนาที
เฮ้ย
เออว่าบีเจอคนละนาทีเลยอะสรุปดีมหาต่อใช่ไหม
นี่เวฟอะไร
เดี๋ยว
อ๋อ
เวฟเวฟ
อ๋อคุณ
พี่อะ
เวฟคนแรก
โอ้
โถ่เอ้ยมันไม่เนียนตรงไหนวะ
<chuckles> อืม
อืม
<chuckles>
1 2
เอาอุ้ยนับเร็วจังอุ้ยนับเร็วจัง
3 4 5 6
อุ้ยนับเร็วเกิน
เฮ้ยทำไมเร็วจังอะ
7
นับเร็วก็นับเร็วกลางโอ้
8 9 10
เฮ้ยเร็วไปไหมเฮ้ยเร็ว
11
โห
ไปไหม
12
เดี๋ยว
เร็ว
13 14
เดี๋ยวยังไม่จับเวลาเลย ยังไม่จับเวลา
พร้อมกันยังพร้อมกันยัง
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
เอ่อ
พร้อม
พร้อมแล้ว
โอเค เอ๊ะเดี๋ยวไปตรวจดูข้างหน้าก่อนนะ
เออไปตรวจดูเลยบอกเลยหาผม
เอ๊ะ
พี่เวฟไปไหนพี่เวฟมาทางนี้ดิพี่เวฟ
โคตรยาก
เอ๊ะ อยู่ตรงหญ้าหรือเปล่านะ
เฮ้ย
อืม
อุ้ยมีคนสะดุ้งว่ะพูดหญ้าแล้วมีคนสะดุ้งว่ะ
<chuckles>
นะ
เราต้อง สมบทบาทเป็นยีราฟเราต้องมองต่ำเข้าไว้
เออมองต่ำเขาไว้
เขียว มองสูงยีราฟมองสูง
โอ้ สวัสดี
พี่เวฟผม
เจอแล้วเหรอ
ยัง
เมื่อกี้เดินผ่านไป3 รอบแล้วเนี่ยคุณเวฟอะ
ใช่โห
อืม
คือมันเดินผ่านหลายที่มากอะไม่รู้ตรงไหนอะ
<chuckles>
คืออยู่ใกล้ผู้หญิงไหม
เดินผ่านอีกแล้วเนี่ยเดินผ่านอีกแล้วเนี่ยผมหลบอยู่ตรงฝ่าเท้าผู้หญิงเลยเนี่ย
ใช่โห ใช่โห
อยู่ตรงเล็บขบเขาอะ
อือฮึ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ผมอยู่ตรงเล็บขบเขาเลยนะไม่เชื่อลองไปดู
<chuckles>
โคตรมั่ว
อยู่ในเก้าอี้หรือเปล่าอยู่ในเก้าอี้หรือเปล่า
เราก็ต้องมาเช็คทีละตัวเนี่ยนะ
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยคุณเวฟผมอย่า
ใจเย็น
อย่าเฮ้ย
ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับการแสดงนะครับ
โอ้ยเหงาจังโว้ยเหงาจังโว้ยเมื่อไหร่จะมาโว้ย
<laughs>
เฮ้ยบอกมาดิถ้างั้นบอกมาเลย
แล้วเฮ้ยเหลือกี่นาทีวะแซวคุณเร็ว
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เอ้ยเหลือ 30วิ
เฮ้ย
เฮ้ย ยืนเต้นเหงาจัง
19
เฮ้ยอะไรวะ
8
ๆเหลือกี่วิเหลือกี่วิเหลือกี่วิ
เหลืออีก10วิ10
6
เฮ้ย
เร็ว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 เดี๋ยวเขาเห็น
9 8 7 6
อยู่ใกล้มาก
เฮ้ย
5
ตีนตีนตีน
4
เฮ้ย
3
ใกล้มาก
อะไร
2
อะไรไหน
ใกล้มาก
1
เย
เรียบร้อย
้
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ตรงไหนวะ
ยังไม่ไหนวะ
เฉลยกันหน่อยดิอยู่ตรงไหนกัน
เออ
เออ
โอ้โห ตรงไหนอะดิว
ไหนว่าทีม
อยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้
โอ้ยังมาไม่ถึงตรงนี้เลย เลยเจ้าแอบตรงไหนอะ
แล้วไหนพี่เบียร์มาเดี๋ยวพามาดู
ทุกคนมา แซวแซวเห็นพี่ป่ะ เห็นพี่ป่ะเนี่ยพี่เนี่ยเห็นป่ะ
ไหน
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยเนี่ย
เอ้
เนี่ย
อะไรวะ
ย
ข้างหลังนี่นี่ฝั่ง
ไหนวะ
เดี๋ยวว่า
ตรงนี้นี่นี่สีชมพูชมพูเนี่ยเห็นไหม
มันชมพูหมดเลย
ชมพูทั้งอัน
ไหนวะเนี่ย
ตรงนี่ คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ
เอ้า เอ้า
โอ้ยจริงเหรอเอาจริงดิ
เฮ้ย
ยืนอย่างนี้เลยเหรอ
NPC motherfucker
แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บี
ดูแล้วเดินผ่านแบบเดินผ่านแบบเดินผ่านไปเลยอ่ะ
ผมจะบอกว่ามันไม่ต่างกันเว้ย
เอ้า
รู้ไหมผมทำอะไรอยู่
นึกว่า NPC
ไหนแซวไปดูแซวดิ
มาดูมาดูมาดูแบบนี้เลยนะแบบเป๊ะๆเลยนะ
เดี๋ยว
ฮะ
แซวแซวทำอะไรแซวแซวแซว
แซวแซว
แซว
แซวคือใครอ่ะ
แบบเป๊ะๆนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
แล้วก็แบบนี้ด้วย
เฮ้ย
แล้วคุณ
นี่เป๊ะๆเลย
โอ้โห
แล้วคุณเวฟก็เดินมาแล้วก็แบบเอ้ย เห็นหรือเปล่าว่าเราแบบเป็นมุกหรือเปล่า ไม่ใช่
อ๋อเราเดินเข้าไปในนี้นี่หว่า
เออนั่นแหละคุณเวฟไม่ได้หันมามองฝั่งนี้เลย
แล้วตรงกาน้ำคุณเวฟก็เดินผ่านแบบเดินผ่านไม่แวะเข้าไปดูเลย
เฮ้ยแก้ตัวแก้ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปเร็วไป
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยนี
1 2
่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วี
นะ
แป๊บนึงนะ ปิดไมค์ดิสปิดไมค์
อะไร
มีคน นัดที่แอบกันนะครับตอนนี้
วางแผน วางแผนสิแล้วไม่ชวนด้วย
มีคนวางแผนกันนะครับตอนนี้มีคนวางแผนปิดไมค์กันเรียบร้อยนะ เอาเป็นว่าพร้อมแล้วบอกแล้วกัน
ผมพร้อมแล้ว มาเลย
โอเค
อ่าเรียบร้อยแอบเรียบร้อย
อ่ามา เรียบร้อยบอกเลยไม่มีทางหาเจอ
เฮ้ย ใช่หรอ
อ่า บอกเลยแบบอย่างเนียนอ่ะพวกเราแบบแอบด้วยกันอ่ะ
ใช่แบบ เออ
จริงปะเนี่ย
ใช่แต่
โอ้โห
เออ
ถ้าเจอผมก็เจอเซลถ้าเจอเซลก็เจอผมอ่ะบอก
ทะลุปะเนี่ยทะลุปะเนี่ย
นั่นนะไม่ทะลุไม่ทะลุด้วยแบบที่โล่ง
ไม่ทะลุไม่ทะลุโอ้โหแบบ เห็นเห็น เห็นชัดเลยแบบที่โล่งเลย
เออ แสงอาทิตย์ส่องถึงอ่ะ
แบบยืน
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงกันวะแสดงว่านอนกันอยู่แน่ๆเลย
คือไม่ได้นอนนะตอนนี้นั่งอยู่นะแบบชิวๆเลยแบบเดินไปเดินมาได้เลยอ่ะ
เออแบบ นั่งนั่งยืนยืนเนี่ยเออแบบเดินเลยอ่ะเดินเล่นเลยอ่ะ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คุณเว็บเริ่มยังอ่ะ
ใช่
อ๋อยังไม่ได้เริ่มอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
นี่เราแอบแบบนานมากนะเนี่ยเร็วเร็ว
เอายัง
ใช่
กดยังนับเวลายังอะเซล
เอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลยอ่ะจัดมา
เฮ้ยเริ่มนับนะ
เดี๋ยวจับเวลาแป๊บ
เอ้ยไม่มีหรอกขี้มงขี้โม้อะ
ที่ของผมมี เจอว่า
เฮ้ยขำอะไรกันวะ
เดินผ่านแน่เลยว่ะดูท่าแล้ว
เฮ้ยโอ้
ขำอะไรกันวะ
ไม่เห็นแน่เลย
ขำอะไรกันวะ
มีคนออกนอกแมปนะครับผมเห็นนะครับ
มันเข้ายังไงวะเนี่ย
ผิดกฎนะครับน่ะไม่มีใครเขาทำกันหรอก
พี่เวฟ
พูดแบบนี้อยู่ไหนกันวะ
<chuckles>
อยู่ในแมปไง
นั่งสบายชิวๆหรอ
พี่เวฟชิงช้าสวยไหมพี่เวฟ
เออ
สวยนะดีมรอแป๊บนึงนะดีม
อุ๊ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
เฮ้ยเล่นด้ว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 ย
โอ้โหพี่ออกกรรไกรได้ไงเนี่ยเฮ้ยไหนดีมมา
ดิมยางยิงยาวปาก
ยางยิงยาวปากกระเป๋า
ปากกระเป๋า
กระเป๋ายิงชุบ
ถูกกันไกลกันไกลกันไกล
โอ้โห แพ้ได้ไงวะเนี่ย้
โอ พี่ออกค้อนพี่ออก
โอ
ใน
้
ค้อน
ขณะที่เขาสนุกกันมีคนเครียดอยู่นะครับ
<chuckles>
เฮ้ยมันจะอยู่ไหนได้วะ
เฮ้ยลองหาดีๆ
หาดีๆหาดีๆคุณเวฟลองมองขึ้นไปตรงบอลลูนอ่ะคุณเผื่อคุณเวฟเห็น
เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนบอลลูนเหรอดีมอ่ะ
เชื่อนะเนี่ยเชื่อนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ชื่อจริงด้วยประเด็น
ต้องมองสูงเข้าไว้มองสูงเข้าไว้
มองสูงเข้าไว้มองสูงเข้าไว้
มองสูงเข้าไว้
พี่เวฟไปไหนเดินกลับมาเดินกลับมา
ทำอะไรกันวะ
เราไม่ไหวแล้ว
เขาแบบเขาหันมามองเรา <laughs>
ตอนนี้เห็นแล้วปะเห็นแล้วปะ
อยู่ไหนวะ ไปไหน
พี่เวฟไปเดินหันหลังทำไมอะ
เออ เริ่มเห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็น
เฮ้ยมันก็มองเห็นอยู่นะข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
มองจากข้างในมาข้างนอก
อ๋อ
ก็อยู่ที่สูงอะนะเฮ้ยเราจับเวลาดีกว่าเดี๋ยวคุณเว็บหานานเกินไปไหม
เฮ้ยไปไหนกัน
เออหรือว่าเขาเห็น
3 นาทีโอเคไหม
หรือว่าเขาเห็นแล้วเขาแกล้งทำเป็นไม่เห็นวะไหนไหนลองหันมาทางที่แบบคิดว่าอยู่สิ
เออ <laughs>
ขำอะไรกันอะ
เห็นปะไม่เห็นใช่ไหม
เขาเห็นเปล่าวะเขาแกล้งเราแน่เลยว่ะ
ไม่เห็นแน่เลยเดี๋ยวดูจากลักษณะแล้วไม่เห็น
ทำไมถึงไม่เห็นน่ะ
ฮะ
มันสว่างแน่เลยพื้นอ่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
โอ้โหใบ้ขนาดนี้บอกที่อยู่เถอะ
แบบ ไม่เห็นเลยอ่ะเอาจริงดู
เอาเป็น มาเฉลยเลยดีกว่าวิ่งมาเลยมาวิ่งตรงมาเลยเนี่ย
เออแบบอ่ะวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
ที่มองอยู่เนี่ย
แบบทางที่คุณเวฟคิดว่าคุณเวฟไม่เห็นนะเอาวิ่งมา
เดี๋ยวคือเห็นตั้งแต่แรกแล้วป่ะเนี่ย
เพิ่งเห็นนี่แหละ
จริงเหรอไหนขอดูรูปหน่อยนะ
ทุกคนทุกคนทุกคนถ้าเจอแล้วมาหาผมนะ
ท่านผู้ชมดูนะครับมีคนโกงนะครับ
โอ้โห
โกงยังไงวะ
ทำไมคุณเวฟเนี่ยโอ้โหบอกให้พวกเราโกง
อ้าว
ฮะ
เออ
แซวว่าโกง
อ๋อ
ปิดไมค์ด้วยอ่ะว่าแล้ว
ทุกคน
<chuckles>
คือคิดว่าโกงนะแต่ว่าไม่คิดว่าจะไกลขนาดนั้นไง
<chuckles>
เดี๋ยวหาดีมก่อนแป๊บนึง
คือทุกคนมาหาตรงที่แบบพี่เวฟเริ่มนับอะ
นี่ดี
ใช่หรอ
แล้วพี่เวฟเห็นหมีสามตัวไหม
มี3 ตัว
ไหนดีมา
อ
อ๋อื
ม
กลางคืนมันหายากคุณเวฟ
แสงมันจ้าแป๊บนึง
เออ
พี่เวฟ
หืม
พี่เวฟเดินออกมา
เอา เอา
ไม่นั่งนิ่งนั่งนิ่งอยู่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
<chuckles> ก็บอกพี่นับเสร็จผมก็เดินออกมาเลย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันร่วมมือกันโกงนะครับ
รอบสุดท้ายไหมเดี๋ยวอะไรแซวหาใช่ป่ะ
อ่ะผมหาเหรอ
ใครก็ได้ตอนนี้เราขอไม่เอาแล้วกัน
พี่เวฟเอียนการ
<laughs>
โธ่
หาแล้ว
โคตรเอียนนะตอนนี้
มีแต่คนเอียน
ขอแบบรอบสุดท้ายให้ดิมมี่ไป หาได้ไหม
รอบสุดท้ายให้ดิมมี่ไปหา
อ่ะดีมไป
ดิมมี่เป็นคนหารอบสุดท้าย
เออ
ขอไม่โกงนะขอไม่โกง
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ไม่โกงไม่โกง
ไม่โกงไม่โกงไม่โกงแซวแซวแซวมานี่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 นี่นี่นี่
อ่ะ นี่ฮะ
มานี่นี่นี่
เดี๋ยว
สา
แบบนี้เลยแบบนี้เลยมาตามมาตามตามผมมา
ม
ไหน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 
ห้า
ตามมาตามมา
หก
ไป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 
เจ็ด
โกงกันอีกแล้ว
แปด 9 10 1 2 3พร้อมไม่พร้อมไปแล้วเด้อ เฮ้ย เย็นว่ะ <chuckles> ไหนวะ อยู่ไหนกัน
ดีมรอบนี้เราโคตรจริงจังอะ
โอ้โหเงียบกันทุกคนนะอยู่ไหนกันเฮ้ยอยู่ไหนกันฮัลโหล
เออ
แล้วคนนั้นเขารอดได้ไงวะ
อยู่ไหนกันเฮ้ยมันมองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเราไป ไอ้นี่นะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวติ๊กให้
โอ้โห
เผลอพูด
โอ้ขับรถหนีไปแล้ว ทุกคน
<laughs>
พี่โกง
เรามอบแต่พี่เราลอบ
ดีมอย่างน้อยมีเราที่แอบอยู่นะ
จริงโง่
เออเออเออ
ใช่
เดี๋ยววะ
คือที่อันตรายสุดอยู่ที่ที่ปลอดภัยอ่ะดีม
ใช่ใช่ คือแบบ
<chuckles>
ดีมจะหาคุณเวฟไม่เจอเลยเชื่อได้
เออ เอา เอา โอ้โหแบบนี้เลยเหรอคุณเวฟ
เออ
โอ้ยพี่เอฟอันตรายจริงว่ะพี่
ตัวไปไหนตัวไปไหนโอ้ยผมลอยไปดูแล้ว
พี่เอฟ
กูตาย
อันตรายจริงว่ะพี่ผม
เวฟอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
เวฟอยู่ไหน
อันตรายจริงอันตรายจริงว่ะ
เวฟ เวฟลอยไปไหนแล้วเมื่อกี้
<chuckles> นี่อยู่นี่พี่บี
เอา
อันตราย
เอา
อันตรายจริงว่ะ
อันตรายจริง
โอ้ยรถพังเลยพี่บี
อันตรายจริง
มันเละเริ่มจากใครนะ
ไม่แล้วผมหันขวาได้ไปเดิน
เรารู้ใจไง